เอาเลยครับผู้ชมครับต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความดีใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับคือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับในพื้นที่จังหวัดตรังได้มีการบินปฐมฤกษ์เครื่องบินไทยสมายนะครับเพื่อที่จะ ยกศักยภาพการท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นการเปิดเส้นทางใหม่สุวรรณภูมิตรังครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับที่ท่าอากาศยานตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับนายไพบูลย์โอมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับร่วมต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์สายการบินไทยสมายจากสุวรรณภูมิตรังโดยมีนางเนตรนภาง ธีระวาทประธานเจ้าหน้าที่สายการบินลูกค้าไทยสมายนะครับได้เดินทางมาพร้อมกับคณะและผู้โดยสารกว่า 126 คนเครื่องบิน Airbus 320 ชื่อว่าคุณระนองนะครับซึ่งเที่ยวบินดังกล่าวนี้ให้บริการทุกวันวันละ 1 เที่ยวบินพร้อมบริการแบบ Full Service ที่บริการอาหารแบบนำกลับจองที่นั่งล่วงหน้าและก็บริการฟรีน้ำหนักกระเป๋าสูงสุด 30 กิโลกรัมนะครับโดยให้บริการ 2 ชั้นคือ Premium Economy หรือว่า Smile Plus Class 12 ที่นั่งและก็ชั้น Economy Smile Plus 150/156 ที่นั่งนะครับโดยเครื่องบิน Airbus A320 200 นะครับเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาทต่อ 1 ท่าน 1 เที่ยวนะครับทั้งนี้ไทยสมายได้รับสัญลักษณ์ชาพลัสนับเป็นสายการบินแรกร่วมกับสายการบินไทยที่ได้ยกระดับมาตรฐานคุณภาพความปลอดภัยและสุขอนามัยในการให้บริการบนอากาศยานสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารตามข้อกำหนดกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบ 2 เข็มไม่ต่ำกว่า 70% ของพนักงานทั้งหมดนะครับนอกจากนี้สายการบินก็ยังปฏิบัติตามข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยในการกำกับดูแลพนักงานด้าน หน้าที่ปฏิบัติงานใกล้ชิดผู้โดยสารให้มีการรับการฉีดวัคซีนครบ 100% และดำเนินการตรวจหาเชื้อในแต่ละสัปดาห์สร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ
ค่ะก็ต้องขอแสดงความดีใจกับชาวตรังด้วยนะที่จะได้รับนักท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพหรือว่าต่อไปอาจจะมาจากต่างประเทศลงกรุงเทพแล้วก็มาตรังได้เลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะได้ลิ้มลองในเรื่องของอาหารที่เมืองตรังรวมถึงเขาเรียกว่าแหล่งธรรมชาติท่องเที่ยวที่ตรังแต่ว่าการสัญจรอาจจะยากตอนนี้เนี่ยมีเครื่องแล้วก็อาจจะเพิ่มความสะดวกให้กับการท่องเที่ยวพื้นที่เมืองตรังกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแน่นอนนะคะในฝั่งอ่าวไทย
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ในส่วน ครับผมในส่วนของสนามบินเบตงของเราเนี่ยก็จะเริ่มบินวันที่
ค่ะ
14 กุมภาพันธ์นี้
14 มีนาคม
14 มีนาคมไหม 14 กุมภาพันธ์
ใช่เดือนหน้าเหมือนกันเราก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวจะมาเบตงมากน้อยขนาดไหนเขาบอกว่าคนในพื้นที่เองบอกว่ามั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยเขาจะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอนเพราะว่า
ครับผม ครับผม
เคยได้คุยกับนักท่องเที่ยวจากสุราษฎร์เขาบอกว่า
อือฮึ
เบตงเนี่ยเป็นเหมือนเพชรในเรื่องของการท่องเที่ยวเลยถ้ามีโอกาสเนี่ยมาเถอะ
ใช่ครับ อืม
เขาเองเนี่ยอยากนั่งเครื่องเหมือนกันแต่ว่าเขาอยู่ในโซนภาคใต้เขาต้องนั่งเครื่องมาลงที่หาดใหญ่แล้วก็นั่งรถตู้มาเขาบอกว่าใครที่มีโอกาสใช่น
อ่า หาดใหญ่ ที่เบตง ครับผม
ั่งเครื่องมาเหอะสะดวกแล้วก็บางคนเมารถไม่ต้องละ
แต่ทีนี้คนที่อยู่สุราษฎร์ธานีเวลาที่จะมาที่จะขึ้นเครื่องบินลงที่เบตงต้องไปขึ้นที่กรุงเทพก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องตีเครื่องไปกรุงเทพแล้วบินจากกรุงเทพมาเบตง
ไปกรุงเทพแล้วก็ มาเบตง
น่าจะง่ายนะคะ <laughs> ก็เป็นการชมเขาเรียกว่าวิวท้องฟ้าคนละพื้นที่แต่มาเถอะค่ะโอกาสนี้มาแล้วนะคะนั่งจาก
<laughs> ครับผม <laughs>
สุราษฎร์หรือว่าพื้นที่อื่นไปกรุงเทพแล้วก็ต่อมาเบตง
ครับ